ทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ในวัดหนองตุนะคะ ทุกคนนะคะทุกคนนะคะ อยู่วัดหนองตุนะคะ ทุกคนนะคะ เราอยู่ที่ลานนะคะ ทุกคนนะคะ เราเข้ามาประจำนะคะ ทุกคนนะคะ วัดนี้ก็เป็นวัดที่สงบร่มเย็นนะคะ แต่ก่อนนะคะที่เราถ่ายภายในให้ดูนะคะ แต่ก่อนข้างนอกจะนะคะ ถนนจะเป็น ลานนะคะลาน ขี้หินแห่นะคะ ทุกคนนะคะ ลานขี้ดินแดงนะคะแต่ก่อนมันจะเฮี้ยนมากนะคะ ทุกคนนะคะ ต้นโพต้นนี้นะคะ อยู่ตั้งแต่สมัย ไหนแล้วตั้งแต่บังอรยังนะคะ ยังไม่เกิดนะคะ ทุกคนนะคะ ต้นโพต้นนี้นะคะ ทุกคนนะคะ สูงใหญ่มากนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ถือว่าสุดยอดของการใหญ่เลยนะคะ ที่ร่มเงานะคะ อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ แต่ก่อนเราเคย มาอยู่แถวนี้นะคะ ทุกคนถือว่า ตรงนี้เป็นตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ อยู่ในวัดหนองตุนะคะ ทุกคนนะคะวัดหนองตุ แล้วก็เป็นวัดที่นะคะ ทุกคนนะคะเป็นวัดป่านั่นแหละนะคะ ทุกคนแต่อยู่ใจ อยู่ในบ้านอยู่ในเมืองเฮานะคะ ทุกคนนะคะอยู่ใน ตรงนี้ก็เป็นนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เขาเอาพระเอาอะไร มาทิ้งนะคะ ทุกคนพระที่ยังเขามันแตกมันชำรุดแล้วนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเศษพญานาคหรืออะไร แต่ว่ายามค่ำคืนนะคะ ทุกคนนะคะ มันเป็นยามค่ำคืนน่ากลัวมากนะคะ ทุกคนนะคะ คือว่า นี่นะคะ ทุกคนนะคะเนี่ยต้นสูงใหญ่มาก นะคะ สูงใหญ่มากนะคะเกี่ยวกับว่าบ้านเราเอง วัดบ้านหนองตุของเรานะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน สูงใหญ่ตะการตามากนะคะ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์พอสมควรนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นวัดในบ้าน พระก็จะทำความสะอาดกันนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นวัดที่นะคะ ที่อยู่แถวบ้านเรานี่เองนะคะ เราพาเดินชมแถววัดนะคะ ทุกคนในวัดเรานี่เองในวัดบ้านเรานี่เองนะคะ เป็นวัดนะคะ สร้างนะคะพ.ศ. 2549 นะคะ ทุกคนนะคะ 49มาอ่อนอยู่ม.2 ม.3นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นวัดที่ก่อสร้างถือว่าสงบร่มเย็นนะคะ ถือว่าสงบร่มเย็นมากนะคะ เนี่ยค่ะนู่นจะมีนะคะ ต้นไม้นะคะ สูงนะคะ ทุกคนจะมีต้นไม้สูงนะคะ จะเป็นวัดบ้านเราเองนะคะ เป็นวัดบ้านเราบ้านหนองตุนะคะบ้านหนองตุวัดเฮาบ้านเฮาเอง จะมีศาลาประชุมสามัคคีธรรมนะคะ ทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างในวัดภายในวัดเราถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ เราถ่ายให้ดูนะคะ เป็นวัดที่ร่มเย็นมากนะคะ ทุกคนนะคะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ เป็นวัดที่ร่มเย็นมาก แล้วเราจะพาไปดูที่อีกที่หนึ่ง นี่ก็จะมี คนเขามาพักนะคะรู้ว่าจะเป็นรถตู้รถหยังนะคะ ทุกคนนะคะ รถตู้รถอะไรเขาเข้ามาจอดกันนะคะ นี่ภายในวัดนะคะ เราพาดูพาชม ตรงนี้จะเป็นนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นคล้ายๆวัด ในต้นไม้ ทุกคนรู้จักต้นว่าไหม รู้จักต้นว่าไหม ต้นว่าจะเป็นต้นที่สูงมากๆนะคะ ต้นว่านะคะนู่นดูกระรอกนะคะ ทุกคน เห็นถึงกระรอกด้วยนะคะ เราจะมารับลูกชายเราเลยถือโอกาสนะคะ ทุกคนนะคะ ถ่ายซะเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ถ่ายให้ชมซะเลยนะคะ เป็นวัดหนองตูนบ้านเรานี่เองนะคะแต่ก่อนบังออนอยู่แถวนี้ประจำนะคะ ไปไปมาๆพอเราไปอยู่ในเมืองเราก็นะคะ กลับมาคือเก่านะคะ ถือว่าสถานที่ตรงที่เราถ่ายเจดีย์ให้ดูก็ถือว่าเป็นเฮี้ยนที่สุดนะคะ ทุกคนนะคะ ถือว่าสมัยก่อนนะเฮี้ยนนะคะ สมัยก่อนนะคะ นี่ต้นแก้วนะคะ ต้นแก้วนะคะ อันนี้ถ้าเป็นบ้านเราก็บ้านเราถ้าเป็นภาคอีสานก็จะเรียกนะคะ ต้นตีนเป็ดนะคะ ต้นตีนเป็ดนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เราพาชมภายในวัดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ร่มเย็นมากนะคะ ร่มเย็นมาก เดี๋ยวเราจะไปตรงที่นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ถือว่า ตะกอนเนี่ยถือว่าเฮี้ยนสุดนะคะ ทุกคนนะคะเฮี้ยนสุดเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ต้น ดอกอะไรนะ สวยนะ เหมือนกับต้นแก้ว แต่ไม่ใช่ต้นแก้วนะคะเหมือนกับต้นดอกเข็ม ภายในวัดร่มเย็นมากนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วเราจะไปตรงนี้นะคะ ทุกคนตรงที่เผานะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ต้นดอกพุดนะคะร่มเย็นมากร่มเย็นมาก แต่ก่อนบังออนจะมา ฝึกนวดนะคะ ทุกคนฝึกนวดอยู่ตรงนี้แหละ ฝึกนวด จะเป็นสถานที่ที่เขาฝึกนวดกันตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะเราถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ บรรยากาศภายในวัดนะเป็นร่มเย็นมากๆ ตรงนี้จะเป็นตรงที่เขา เผานะคะ ทุกคนเสือเมรุกันนะคะทุกคนนะคะ ก็คือเผาคนนั่นแหละนะคะ ทุกคนนะคะ ไปที่ไหนแล้วก็นะคะ รู้สึกว่าบังออนกลัวไหมไม่กลัวเฉยๆนะคะ ตอนกลางวันนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ ทุกคนนะคะ ดูกระรอกนะคะ ทุกคนนะคะ ซูมเข้าไป ซูมได้ไหมน่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้นะคะ นี่ ชาวบ้านเขาก็เอิ้นเรียกต้นหูกวางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่นะคะ ทุกคนนะคะ ศาลาเย็นนะคะ ศาลาเย็น เราพาเดินชมนะคะ ภายในวัดนะคะ ศาลาเย็น มารอรับลูกชายนะคะ ก็เลยนะคะ ถ่ายให้ดูซะเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แถววัดบ้านเรานี่เองนะคะ มีทางออก มันอยู่ในเมืองเลยนะคะ ทุกคนมันแบบว่ามันอยู่ในบ้านนะคะ ทุกคนนะคะ วัดบ้านนี่แหละ แต่วัดป่านี่แหละ แต่ว่า สมัยก่อนนะคะ ทุกคน ดาราหน้ากล้อง <coughs> ดาราหน้ากล้องนะคะ ทุกคนนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนนะคะ ในการไอ ขำดาราหน้ากล้องนะคะ เขาก็เดินตามเรามาด้วยนะคะ3ตัวนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ จะเป็นศาลาเย็นนะคะ ทุกคนนะคะ ภายในวัดนี่เอง มาออนก็เอาไม่มากไม่มายนะคะ ถ่ายให้ชมนะคะ บริเวณข้างในเรากลับไปด้านนู้น เรากลับไปนะคะ ก็คือนะคะ เรา รู้สึกว่ายามค่ำคืนมาออนผ่านมาเส้นนี้กลัวไหมไม่กลัวนะคะ ทุกคนนะคะ มันรู้สึกเฉยๆเนาะ มันรู้สึกเฉยๆ แต่ว่าบรรยากาศร่มเย็นมาก แต่ว่าถือว่าดุ ตรงฝั่งทางนู้นจะเป็นโบสถ์ฝรั่ง ตรงข้ามกันจะเป็นโบสถ์ฝรั่ง เราอยากถ่ายให้ดูอยู่นะคะ ทุกคนแต่ <laughs> เวลาเราไม่พอ เวลาเราไม่พอนะคะ ในป่าร่มรื่นมาก ในวัดร่มรื่นมากนะคะ ทุกคนนะคะ ก็นะคะ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ขอ กดไลค์กดเลิฟให้บังออนศิษย์ปู่นาคราชด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ชมนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนเวลาเร่งรีบนะคะ ก็ ขอบคุณกำลังใจมากมายนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเรามีเวลาเยอะกว่านี้เราจะคงจะถ่ายหมดม้วนนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เราคุ้นเคยเนาะนะคะ ทุกคนนะคะ ในการกลับไปนะคะ บรรยากาศนะคะ ทุกคน พร้อมกับ คือว่า เมื่อยบ่ทุกคนนะคะ กินข้าวเพิ่งอิ่มเด้นะคะ ทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่งอิ่มกันเลยนะคะ ทุกคนถ่ายทำให้ดูซะเลยนะคะ ทุกคนนะคะ บรรยากาศตรงนี้เงียบมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่าน สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอให้ปังๆเฮงๆทุกบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ